พระพุทธเจ้ากับนิพพานเป็นอันเดียวกันไอ้เรากับนิพพานก็เป็นอันเดียวกันเรากับมหาวิมุตติมหานิพพานเป็นอันเดียวกันถามกันหาอะไรนี่แหละพระพุทธเจ้าจ้าอยู่ที่หัวใจทุกคนทุกคนไม่ใกล้ไม่ไกลใครอยากเห็นพระพุทธเจ้าให้ปฏิบัตินี้เราจะกราบท่านอย่างหมอบราบหมอบราบท่านว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตนี่ท่านสอนไว้แล้ว นี่แหละที่ว่าโยธัมมังปัสสติโสมังปัสสตินามะ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคตเห็นไปโดยลำดับตั้งแต่ทานแต่ศีลแต่ภาวนาไปเรื่อยเห็นพระพุทธเจ้าใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปจนกระทั่งถึงก้าวเข้าภาวนามีธรรมะขั้นสูงขึ้นไปยิ่งใกล้ชิดติดพันเข้าไปสุดท้ายก็นิพพานอยู่ชั่วเอื้อมพระพุทธเจ้าอยู่ชั่วเอื้อมชั่วเอื้อมเข้าไปแล้วนะขอให้พากันมาปฏิบัตินะอย่าให้กิเลสมันหลอกมันหลอนอันนั้นคืออันนี้ค่าล้าสมัยถ้าเป็นความดีความดีแล้วเป็นคือเป็นล้าสมัย การสร้างบาปสร้างเวลาไหนเป็นบาปทั้งนั้นการสร้างบุญสร้างเวลาไหนเป็นบุญทั้งนั้นสร้างมรรคผลนิพพานสร้างเวลาเป็นมรรคผลนิพพานทั้งนั้นให้ถือทำข้อนี้ไว้ให้ดีอย่าให้กิเลสมาหลอกลวงการสถานที่เวลามันเป็นมืดกับแจ้งเท่านั้นกิเลสกับตัวของเรากับหัวใจของเราไม่ได้มืดมีแจ้งปิดอยู่ตลอดเวลาถ้าเราเอามันออกไม่ได้จะมืดตลอดไปนะ ถ้าเราเปิดมันออกได้จ้าขึ้นเดียวนั้นไม่ต้องหาเวลาที่ไหนล่ะให้พากันจดจำ